ดอกไฟ LED ขาด บ่ต้องทิ่มสามารถซ่อมแปลงได้ เนาะ เนาะนี่คือขาดแล้วนี่ขาด โอ้โห
ขาดบ่ฮู้
เนาะแกะออกมาเบิ่ง เขาจะติดกาวอันนี้นะ แต่ว่าพยายามค่อยๆแกะ นะหลังจากออกมาพวกเรา มาเบิ่ง เบิ่งแต่ละดอก หาจุดที่มันเสียมันแตกต่าง คือดอกนี้นี่มันขาดแล้วนี่มันดำๆเลยนี่ขาด นี่แต่บ่ได้ยากเนาะ แกะ ขูดออก ใช้มีดใช้หยังก็ได้ขูด ขูดออกให้เบิดเลยนี่
แกะตัวเป็นขอบอันนั้นออกบ่
หลังจากแกะออกแล้วพวกเราจะเห็นขั้วนี่ ขั้วจะมีสองเส้นมันจะบ่เชื่อมกัน เพราะว่าวงจรของดอกไฟนี่มันจะเชื่อมกันหมดทุกตัวนี่ เมื่อกรณีมีดอกนึงขาด ก็ถือว่าพังหมดเลย และวิธีแปลงบ่ได้ยากหลังจากขูดนี่ออกแล้ว <coughs> นี่คือสกอต ที่พวกเราซื้อมาติดสังกะสี ตัดออกหน่อยเดียว สกอตนี้จุดดีของมันก็คือมันสามารถซักน้ำไฟฟ้าได้ หลังจากตัดออกแล้วก็จะได้ลอกออกแล้วทางในมันจะเป็นกาว ง่ายๆเนาะแบบนี้ แล้วมีแต่เอาตัวนี้มาติดใส่ บนที่เราขุดเมื่อกี้เนี่ย ติดเพื่อให้มันสามารถซักนำไฟฟ้าได้หลังจาก ติดแล้วขั้วตัวด้านนี้กับด้านนี้มันจะสามารถ เฮ็ดให้ไฟนี่แล่นหากันได้ วันนี้พอมาทดสอบกันเบิ่งว่ามันใช้ได้จริงหรือบ่ เสียบปลั๊ก นะใช้ได้แล้วนี่
อืม
มันก็สด ประกอบง่ายๆ นะ สามารถซ่อมได้ อย่าไปทิ่มเด็ดขาด ซ่อมได้